ไม่เคยนอนอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเป็นคฤหาสน์มันต้องใหญ่กว่านี้แล้วก็อาจจะดีกว่านี้
ไง
ก็มาถึงแล้วก็นอนไปเลยก็ได้
อ่าแล้วหนูคิดว่าหนูจะนอนได้ไหม
นอนได้
ต้องหา
ต้องได้อ่ะส้มว่าไง
นอนได้ค่ะ
นอนได้
แน่นอน
พี่ล่ะ <laughs> เป็นการเรียนรู้ร่วมกันเนาะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักกับเจ้าของบ้านกันเลยค่ะไปเลยไป อ่าเด็กๆคะเดี๋ยวพี่แนะนำให้รู้จักเจ้าของบ้านนะคะก็คือพี่เพทายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วพี่เพทายก็พาเด็กๆสำรวจที่หลับที่นอนพร้อมทั้งพาไปเรียนรู้ว่าคนที่นี่นั้นหาอยู่หากินกันอย่างไร
ไม่มีลูกเจี๊ยบเหรอคะ
ไม่มีเรียงเรียงไว้กัน
ไม้ไผ่หลายอันเอามาทำเหมือนแค่
อ๋อเอาไม้ไม้ไผ่มาทำเหมือนแคร่ก็เป็นที่นอนไก่
แล้วบางทีมันไม่ขึ้นบ้านเหรอคะ
ก็ไม่ขึ้น
มันขึ้นได้
ถ้าขึ้นก็ให้เด็กๆไล่ลงไป
ชาวกะเหรี่ยงที่บ้านพุรกรรมส่วนใหญ่ทำเกษตรด้วยการปลูกข้าวและเลี้ยงสัตว์เช่นปลาไก่หมูเพื่อประกอบพิธีกรรมและทำเป็นอาหารค่ะเมื่อเด็กๆได้สนุกสนานกับการสำรวจหมู่บ้านกันไปแล้วก็ได้เวลารับความสดชื่นท่ามกลางอากาศเย็นน้ำใสๆค่ะ แล้วตอนนี้เจอพยูนเกยตื้นอยู่สามตัวด้วยกันค่ะ หลังจากอาบน้ำเสร็จค่ำคืนนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เด็กๆจะได้ทำความรู้จักกับอาหารพื้นถิ่นของคนกะเหรี่ยงบ้านพุรกรรมค่ะใครเคยกินอาหารท้องถิ่นบ้าง
เคยกินอาหารท้องถิ่นอีสาน
อ่าเช่นอะไรบ้างคะ
ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียว
เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วกินอาหารกะเหรี่ยงเนี่ยเคยกินไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยอะตอมล่ะ
ไม่เคย
ไม่เคยพี่ล่ะ
ไม่เคยค่ะ
อืมใครคิดว่าจะกินอาหารของคนกะเหรี่ยงไม่ได้ยกมือขึ้น
ไม่มีทางค่ะ มันเหมือนน้ำตาลเลยอะ ชิมชิมได้ไหม อันนี้อะไร
ไอ้นี่น้ำมันหมูจ้ะ แต่ปกตินี่ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวนี่น่าจะเสียสาย
แล้วทำไมเราต้องเอาน้ำมันหมูมากินกับข้าวด้วยนะคะ
ก็ เรานิยมอย่างนี้
รสชาติความเค็มของอาหารเนี่ยก็จะมาจากเกลือไม่ได้มาจากน้ำปลาใช่ไหมคะ
ครับ
อืม ข้าวคลุกน้ำมันหมูและเกลือถือเป็นอาหารประจำถิ่นที่คนกะเหรี่ยงบ้านพุรกรรมนิยมรับประทานกันค่ะมีรสชาติเค็มๆมันๆคล้ายๆกับเรากินข้าวผัดคลุกซีอิ๊วนั่นล่ะค่ะจับให้ได้พอดีคำ
แล้วก็ใส่ปาก
อืม
ใช่แล้วก็ใส่ปากนี่ สังเกตอาการของเด็กๆแต่ละคนตอนที่พี่เพทายอธิบายเมนูอาหารน้องส้มดูจะตื่นเต้นและสนใจอาหารที่อยู่ตรงหน้าและกลายเป็นเจ้าหนูจะไม่ถามไม่หยุดฉุดไม่อยู่เลยค่ะในขณะที่สองสาวอะตอมและพีก็ได้แต่พยักหน้ารับรู้และลองรับประทานอาหารค่ะ ความแตกต่างทางอารมณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ คุณหมอจะอธิบายว่าอย่างไรคะ
คือจริงๆต้องบอกว่าเด็กทั้งสามคนนี้เป็นเด็กเลี้ยงง่ายเป็นเด็กที่ปรับตัวได้ง่าย แต่ที่ส้มมีความโดดเด่นขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าโอกาสในการคิดนอกกรอบเนี่ยสามคนนี้มีไม่เท่ากัน ส้มเนี่ยอาจจะมีกำไรในส่วนที่จะได้ในการคิดนอกกรอบไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวด้วยเขามีโอกาสสัมผัสกับสิ่งที่เป็นนอกกรอบด้วยเช่นโอกาสการเรียนรู้ทางดาราศาสตร์แถมมีการซื้อกล้องด้วยได้ลงมือปฏิบัติด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ส้มมีทักษะในการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ง่ายเวลาที่จะล้อมวงกินด้วยมือหรือว่าแม้กระทั่งการ กับข้าวอะไรต่างๆที่อาจจะมีความแปลกใหม่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็อาจจะโดดเด่นในการปรับตัว
อ่าก่อนจะกินล้างมือเพื่อให้ถูกสุขลักษณะ
ใช้มือกินเหรอคะ
ใช่จ้ะ
เย็น
พร้อมไหมคะ
เย็นพร้อมค่ะ เด็ดเอาเลยเหรอคะ
เอาเลยเอาเลย
เด็ดเลยอ่ะส้ม
มันนุ่มๆอ่ะ
อะไรนะ
มันหยุยๆมันหมู
เชื่อว่าอาหารมื้อนี้กำลังสร้างความสัมพันธ์อันดีและกลายเป็นต้นทุนชีวิตให้กับเด็กๆทั้งสามคนได้เรียนรู้ความแตกต่างบนเส้นทางของความเข้าใจในกันและกันค่ะ
ปอไม่เข้าปาก
แหมพี่ได้เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของครูอาสาทั้งสามคนก็ขอปรบมือให้ดังๆเลยนะคะตอนหน้านะคะครูอาสาทั้งสามจะต้องหยิบชอล์กสีขาวขึ้นมาเขียนบอกเล่าเรื่องราวบนกระดานสีดำพวกเขาจะทำได้หรือไม่ต้องติดตามในตอนหน้าค่ะและสำหรับรายชื่อสมาชิกครอบครัวพลเมืองเด็กที่ได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดสุดเท่จากทางรายการมีดังนี้ค่ะตอนนี้ทางรายการยังเปิดรับสมาชิกครอบครัวพลเมืองเด็กอยู่นะคะเพียงแค่เขียนจดหมายมาทางรายการบอกเล่าว่าชอบรายการตอนไหนชอบเพราะอะไรและรายการมีประโยชน์อะไรบ้างเขียนส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏตรงหน้าจอเรามีของขวัญรออยู่นะคะวันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กต้องลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ